สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2022 นะ วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบให้ใต้คลิปนะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ Line แอดนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame คลาดเคลื่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy ของความรักคู่ที่เป็นประเด็นกันก่อนเลยนะคะ เรามาเช็ค energy กันหน่อยนะ ราศีตุลสำหรับความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะ โอ้ บางท่านอาจจะห่างกันเนี่ยเกินกว่า 9 เดือนนะคะ ประมาณ 9 เดือนบวกลบนี่แหละ energy ของการบล็อกนะ การสิ้นสุดความสัมพันธ์ แบบไม่คาดฝันต้องบอกว่าแบบนี้ คุณน่าที่จะมีเรื่องที่มันไปต่อไม่ได้กันจริงๆอะนะ เดี๋ยวผู้อ่าน clarify ให้นะ ฝั่งเขาเนี่ย คุณทั้งคู่น่าที่จะผ่านเรื่องราวดราม่า toxic มาพอสมควรทีเดียวนะคะ มองดูแล้วเหมือนไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเนี่ย อย่างที่วานบอกว่าประมาณเกือบ9 เดือนหรือ 9 เดือนขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำนะ ยาวนานพอสมควรทีเดียว Energy ทั้งคุณและเขานะคะ ตอนนี้อยู่ในโหมดส่วนตัวด้วยกันทั้งคู่ Nine of Swords คุณก็ต้องการอยู่กับตัวเอง เยียวยาความเจ็บปวดเขาเองก็ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ Energy เนี่ยอาจจะเป็นตัวเขาบล็อกคุณนะคะ หรือขอยุติความสัมพันธ์แบบกระทันหันนะคะ เหตุผลเนี่ยตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเหตุผลบางครั้งมันไม่ make sense แล้วก็คลุมเครือ เขาน่าที่จะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณหรือว่าบอกคุณไม่ได้ อาจจะด้วยเรื่องสุขภาพหรือว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ ลับๆที่เขาอาจจะบอกคุณไม่ได้ก็ได้ เดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า คุณคงจะยังอยู่ในโหมดของการนิ่งเงียบต่อไปนะ แล้วก็พยายามที่จะ move on พยายามที่จะเคลียร์ความรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ มีบ้างบางครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าในเวลานี้เขามีคนอื่นอยู่ด้วยใช่ไหม หรืออะไรใดๆเลยก็ตามนะคะ Energy เดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องบล็อก Energy ตรงนี้ออกไป นะ ซึ่งคุณคงจะยังไม่ได้ take action อะไรไปถึงฝั่งเขา เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะ ตัวเขาเองในเวลานี้เนี่ย เขาก็คิดถึงเรื่องคุณไม่แพ้ไปกับกัน ภายนอกเนี่ยดูเหมือนว่าเขาไม่มีอะไรเหมือนเฉยๆเหมือนไม่รู้สึกนะทำงานทำนู่นทำนี่หรือว่ามีคนคุย แต่ถ้าเขามีคนคุยอ่ะยังไม่ได้ซีเรียสหรอก แค่คุยฆ่าเวลาหรือว่าแค่คุยให้ได้พอรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมีคนคุย นะคะ แต่ว่ายังมีคนเรื่องราวยังคงมีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่ในหัวเต็มไปหมด แล้วมันเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจนะอารมณ์ที่เหมือนว่าเขาเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำในความสัมพันธ์ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกัน แต่ผู้อ่านมองดูว่าต่างฝ่ายต่างเป็นฝ่ายที่กระทำด้วยกันทั้งคู่นะเท่าที่ผู้อ่านมองดูนะคะ ดังนั้นเดือนพฤศจิกายนไม่มีการ take action อยู่ในวนลูปของการที่พยายามที่จะ move on แล้วก็ก้าวต่อไป อารมณ์ยังคุกรุ่นอยู่ ความเจ็บในใจของคนทั้งสองยังมีอยู่ ถามว่าคุณรอคอยไหมแอบแอบหวังนิดๆเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มาก คุณเองอาจจะรู้นิสัยเขาก็ได้ว่าถ้าโกรธแล้วอาจจะนานกว่าจะหาย หรือว่าถ้าตัดสินใจยุติแล้วก็คือยุติ ความยากของธาตุดินนะมันอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรก็เป็นไปได้นะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำหรือจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ให้ดูแล take care ตัวคุณเอง แล้วก็ความรู้สึกตัวคุณเองให้ดีนะคะ The World มันก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลง จะหลุดพ้นจากวังวนดราม่าเครียดกังวล ความเจ็บปวดตรงเนี้ยนะมันก็คงจะสิ้นสุดลงแล้วล่ะนะในเดือนพฤศจิกายนนะคะผู้อ่านมองดูว่าจะเป็นเดือนที่นิ่งๆ สบายๆนะคะ ยังไม่ได้ถึงขั้นจะอยากเริ่มต้นใหม่กับใครหรอกนะคะ อยากที่จะอยู่กับตัวคุณเองทำนู่นทำนี่ไปก่อนสักระยะหนึ่งตัวเขาก็เหมือนกันนะ Energy เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกัน คุณอาจจะไปเห็นว่าเขามีคนคุยนู่นนี่แต่มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะว่าเขาเองก็พยายามที่จะ move on เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ แนวโน้มเดือนพฤศจิกายนยังไม่มีเกณฑ์การจะกลับมาพูดคุยกันนะคะ ต้องใช้เวลาด้วยกันทั้งคู่เลย เอาละ ขอคำแนะนำจาก Angel สำหรับคุณหน่อยนะ ใช้เวลาสักนิดนะ แผลเป็นแผลใจด้วยกันทั้งคู่นะคะ เอาละแองเจิลก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่าให้ใช้เวลาช่วงนี้เยียวยาดูแลรักษาทำให้ตัวคุณเองฟื้นขึ้นมานะคะ กลับมายิ้มได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ที่สำคัญ Nine of Swords ก็คือดูแลรักษาสุขภาพเป็นการดีที่สุดนะคะ อ่ะเรามาต่อกันที่คนโสด คนโสดเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันหน่อยนะว่า จะหายโสดหรือยังนะ จะมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วหรือยังนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ มีใครเข้าตาบ้างหรือเปล่าราศีตุลอ่ะ energy ความรักคนโสดค่ะ เนี่ยคนโสดเรียกได้ว่ากำลัง happy กับเรื่องงานอยู่แหละนะ ถ้าคุณทำงานราชการคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ Energy เหรียญเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มี Nine of Pentacles ด้วย ทำธุรกิจเรียกได้ว่าทำมาค้าเกิดนะคะกำไรดีทีเดียว ขอเลือกใหม่นะคะ เนื่องจากมาซ้อนกัน โอเค คุณคนโสดค่อนข้างที่จะชัดเจนมากทีเดียวนะว่า มีคนเข้ามาแต่ไม่ถูกใจนะคะ หรือว่าเข้ามาเนี่ย คุยสักพักหนึ่งคุณก็จะมองเห็นว่ายังไม่ใช่นะคะ นี้เดือนพฤศจิกายนถามว่าจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมมีนะ มีเป็นชาวต่างแดนด้วย Energy the World และ Two of Wands ขึ้น คุณอาจจะดีลกับเขาผ่านทางโซเชียล แต่ยังไม่ได้มีเกณฑ์เจอตัวจริงนะคะ ถามว่าเป็นตัวจริงของคุณไหม Energy Ten of Pentacles ออกมาบอกว่ามีเกณฑ์คุณจะได้เจอคนที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขา ได้สร้างครอบครัวได้แต่งงานนะ เป็นว่าที่ Life Partner แต่ว่าอยู่ไกลกันนะ Energy the World อยู่ฝั่งคุณด้วย คุณทั้งคู่อยู่ไกลกันแน่ๆนะคะ แล้วก็ ส่วนคนที่ไม่ถูกใจเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะไม่สานต่อ แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่ามีเกณฑ์ว่า จะ เรียกได้ว่าอะไรดีอะถ้าคุณมีคนคุยอยู่ในเวลานี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีเรื่องความหึงหวงหรือว่าความไม่เข้าใจของฝ่ายตรงข้ามอะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอันเนี้ยไร้สาระแล้วคุณจะตัดออกนะ แล้วมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอควีนเหรียญแทน Energy นะคะ ก็คือจะได้เจอชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ แต่ว่า มีเกณฑ์ว่าจะมีคนถูกใจเข้ามาแล้วก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ อายุไล่เลี่ยกับคุณนะคะ บุคลิกหน้าตาดีทีเดียว แล้วก็ฐานะการงานการเงินมั่นคงดี เจอกันทางโซเชียลค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดแหละอยู่ที่ประมาณ 70% ก็แล้วกันเนาะทีนี้ คุณน่าที่จะยังไม่ได้เจอตัวจริง ถ้ายังคุยกันอยู่ ถ้าใครไม่มีคนคุยเลยก็ Energy นับจากเดือนพฤศจิกายนที่ฝั่งคุณนะคะ นับจากเดือนพฤศจิกายนไป 2 เดือนนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่คุณจะสร้างครอบครัว คนที่คุณจะสามารถแต่งงานได้ด้วยเนี่ย คือ Life Partner เนี่ย คือจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละนะคะ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ ขอให้ได้เจอเร็วๆนะคะ คุณคนโสดนะ ถ้ายังไม่ได้เจออย่างที่ว่านบอกแหละ นับจากนี้อีก 2 เดือนเนาะ นับจากพฤศจิกาไปก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนะคะ แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่ถูกใจแหละ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะบล็อกนะ ตัดทิ้งด้วย ตัดทิ้งออก อาจจะเกินกว่า 2 คนก็ได้นะคะ เอาละ แองเจิลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณเนาะ แองเจิลออกมาบอกว่าให้มองทุกอย่างเป็นเรื่อง สบายๆนะ มีคนเข้ามาคุยไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณมีเสน่ห์นะ แล้วคุณก็ดึงดูดคนที่เขาอยากที่จะเข้าพบคบหาคุณอยู่เสมอ แต่ถ้าใครบอกว่าอาจารย์คะมันเงียบจริงๆ ก็ขอให้รู้ไว้ว่าบางอย่างถ้ามันไม่ใช่จริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ให้เข้ามาเหมือนกัน ซึ่งมันดีค่ะนะ ชีวิตของคุณคือบ้านของคุณคือโลกทั้งใบของคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่อยากให้ใครมาทำลายโลกของคุณที่มันมีแต่ความสุขอยู่ณเวลานี้นะจ๊ะ เอาละมาถึงคนคุยสถานะคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้าง เป็นยังไงนะราศีตุลเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันเลยนะคะ คนคุยไม่ชัดเจน ขอทราบ energy คนคุยนะ ไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะเลยอะประมาณนี้เป็นยังไงนะ คุณดีกว่าคนที่เขาตัดสินใจยากมาก และตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะให้โอกาสเขาเหมือนกันนะ คุณก็รอดูสถานการณ์อยู่พอสมควรนะคะ ขออภัยนะคะ คุณก็ดูสถานการณ์อยู่พอสมควรทีเดียว ผู้อ่านขออนุญาตเปลี่ยนสำรับนะคะ เนื่องจาก การ์ดตกเยอะมากทีเดียว ขออนุญาตเปลี่ยนสำรับสักครู่นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ การ์ดซ้อนนะ โอเคมาละ การสื่อสารมาแล้ว เดี๋ยวกวานขอ clarify ตรงฝั่งเขามี High Priestess นะคะ คุณดิวกับคนที่เขาตัดสินใจช้า นะ เนื่องจาก energy ฝั่งเขาเนี่ย เขา เป็นคนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีพร้อมและโปรไฟล์ดี นะคะเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณถูกอกถูกใจ ยกตัวอย่างเช่น เขามีฐานะมั่นคง มีวุฒิภาวะดี เป็นที่ปรึกษาที่ดี คุยกันได้ทุกเรื่องเลย แต่ยังไม่มีสถานะให้ เขาเป็นคนใจบุญสุนทานจิตใจดี ชอบทำบุญนะคะ ทุกอย่างดูดีหมดเลย แต่สถานะก็ยังไม่มีให้นะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าก็น่าจะรอดูหน่อยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีใช้ได้ทีเดียวนะ การสื่อสารก็สม่ำเสมอ แล้วก็การกระทำของเขานะ่ะก็บอกชัดว่าเขาน่าจะชอบคุณนะ แต่มันติดที่อะไร ดังนั้นตัวคุณเองก็เลยเหมือนกับว่าตัดสินใจรอดูสถานการณ์ คุณอาจจะดีลกับคนคนนี้มาประมาณเกือบเกือบ6เดือนบวกลบนะคะ แล้วก็น่าที่จะเป็น long distance ด้วยแหละนะคะ energy social เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าการรอคอยของคุณมีเฮแล้วนะ Six of Wands อยู่ตรง outcome ออกมาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาจะตัดสินใจฟันธงแล้วก็ขอนะคะ เริ่มต้นพูดคุยแบบ serious ในลักษณะเรียกได้ว่าต้องการสานสัมพันธ์และอยากเรียนรู้คุณจริงจัง แล้วก็ Energy Eight of Wands คืออยากเดินทางมาหา อยากเดินทางมาใช้เวลาอยู่ด้วย ต่อให้อยู่ประเทศไทยด้วยกันหรือต่างประเทศ มีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดทกับคนคนนี้ แน่นอนว่าพฤศจิกายนนะคะ เขาอาจจะขอคุณออกเดท และหลังจากออกเดทนั่นแหละถึงจะชัดเจนนะคะ หลังออกเดทแล้วทุกอย่างเป็นไปได้สวยทีเดียวนะ ไม่ต้องเครียด energy เครียดเชียวนะคะ หลังออกเดทแล้วทุกอย่างไปได้สวยค่ะ เขาชอบคุณมากๆ แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาขอนะคะ ขยับความสัมพันธ์ฐานะมาเป็นคู่รักกันนะ ประมาณนี้เลย แต่ถ้า energy มันไม่ชัดเจนอะคือ เหมือนยังไม่ได้เจอกันมากกว่านะ ถ้าได้เจอกันแล้วเนี่ย ผู้อ่านมองดูว่าเขาอาจจะขอเวลาเจอคุณอีกสัก 2-3 ครั้งถึงจะชัดเจนประมาณนี้นะคะ อาจจะมาเจอพูดคุยแล้วก็ขอกลับไปคิดก่อน แล้วก็ลองคุยต่ออีกหน่อยเนี่ย แล้วก็เดินทางมาเจออีกครั้ง 2 ครั้งเนี่ย ความชัดเจนมันก็จะเกิดขึ้น แต่ว่ามันไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะ Energy Eight of Wands บอกว่าเขาก็ถูกใจตัวคุณ แล้วก็ชอบคุณมากทีเดียวนะคะ เอาล่ะ Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ เอาละ Angel ออกมาบอกว่าอะไรอ่ะถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วแหละ ในเมื่อ learning ขึ้นมาอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ว่าได้ไปต่อกับคนคนนี้แน่ๆนะคะ มีเกณฑ์ได้สานสัมพันธ์ แล้วก็มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ก็คงจะอยู่ในระหว่างพฤศจิกาขึ้นไปนะคะ 3 เดือนบวกลบน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในระดับที่เป็นคู่รักกันได้นะคะ ก็ระยะเวลาบอกไปแล้วตามนี้นะ ดีใจด้วยค่ะ เอาล่ะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันหน่อยค่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบ energy นะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีตุลนะ ขึ้นมาเป็น Knight of Swords มีเรื่องเซอร์ไพรส์เร็วนี้แน่ๆเลยอะเนาะ เหมือนจะได้รับข่าวดีดูสิคะ Eight of Wands ขึ้นที่ฝั่งคุณเลยนะ ฝั่งเขาคือ The Empress แหมยังไงก่อน The Hermit เอาละ Energy Temperance ดีมากๆเลยทีเดียวนะผู้อ่านมองดูว่าความรักของคุณทั้งคู่มันมีความมั่นคงในระดับที่ถ้าตัดสินใจจะอยู่ด้วยกันน่ะนะคะ ก็สามารถทำได้นะ คู่ของคุณมีความพร้อมทางด้านการเงินมากๆเลยมีความพร้อมสูงมากๆ เดือนพฤศจิกายนผู้อ่านมองดูว่าเขาคงจะเริ่มคุยในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่แล้วแหละเพราะ Empress ออกมาแบบนี้บางทีเขาอาจจะคุยเรื่องการมีบุตรคืออยากมีบุตรกับคุณในเร็วนี้ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้นะ อาจจะขอแต่งงานกระทันหัน หรือว่าขอให้ได้อยู่ด้วยกันแบบกระทันหัน นี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละ เพราะ Energy Hermit ขึ้นฝั่งคุณกับ Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Temperance คุณคงจะต้องกลับไปคิดดูให้ดีแล้วว่าจะให้เป็นไปในทิศทางไหน จะเป็นไปในเวไหนดี อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องก่อนถึงจะอยู่ด้วยกัน ตัวเขาเองก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะ Energy นี่เป็นไปในทิศทางเดียวกันมากๆนะ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยอยู่แล้ว Seven of Pentacles แล้วก็มีความพร้อมด้วยนะ อาจจะจู่โจมขอมั่นประมาณนี้นะคะ มั่นก่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้ แต่ Energy ของการที่อยากที่จะอยู่ด้วยกันและสร้างครอบครัวเนี่ยฝั่งเขาสูงมากเลย ดังนั้นพฤศจิกายนน่าที่จะเซอร์ไพรส์แล้วแหละนะ อาจจะส่งรูปแหวนแต่งงานมาให้ดูก็ได้ ชวนไปดูแหวนก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน ได้คุยกัน ได้วางแผนทางด้านการเงินด้วยแหละ เท่าที่ผู้อ่านมองดูนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้คุณ happy แหละ Eight of Wands เนี่ย happy อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย Hermit กับ Temperance ออกมาบอกคุณว่า คุณอาจจะต้องคิดทบทวนสักนิดหนึ่งว่า จะให้มันเป็นไปในทิศทางไหน เช่นมั่นแล้วก็อยู่ด้วยกัน หรือว่าอยู่ด้วยกันก่อนค่อยมั่น แล้วก็แต่งตอนไหนเนี่ย มันจะเป็นขั้นตอนของการคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นแค่เพียงความคิดแล้วก็คำพูดนะคะ เพราะ Energy Nine of Swords ออกมาบอกว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่หมายถึงก็เป็นแผนการที่คุณและเขานะคะ คิดแล้วก็จะต้องตระเตรียมในอนาคต แต่ว่าคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์แหละ คือเนี่ยเขาอาจจะส่งแหวนมั่นมาให้ก็ได้ หรือว่าส่งรูปแหวนมั่นมาให้ดู หรือว่าเนี่ยเริ่มคุยกันเรื่องประเพณีและอะไรประมาณนี้ทำให้คุณสามารถคาดเดาได้ว่าอ๋อมันก็ถึง ลำดับต่อไปแล้วนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็เป็นเดือนที่คุณจะสามารถยิ้มกว้างได้เลยทีเดียวนะคะ บางท่านก็อาจจะพาคุณไปช้อปปิ้งด้วยนะ เพราะว่าเป็น Seven of Pentacles กับ Three of Pentacles คือคู่ของคุณคงจะมีเวลาให้คุณเยอะขึ้นด้วย เอาละ ขอคำแนะนำจาก Angel หน่อยนะ Angel บอกคุณว่า believe ขอให้คุณเชื่อในพลังแห่งความรักของคุณทั้งสองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณทั้งคู่จะหาทางออกร่วมกันได้ แล้วก็จะ support ซึ่งกันและกันได้ดีทีเดียว แม่เป็นกำลังใจให้ราศีตุลนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ